550,000สาซื้อให้เป็นแบบเพชรแท้
ก็แค่550,000
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ขน fur จ้า
อุ้ย
หน้าหนาวขนหมีขั้วโลกจ้า
อุ้ย
เป็นหมีที่ตายแบบธรรมชาติ ไปว่ายน้ำเก็บปลาแซลมอน กินปลาแซลมอนแล้วแข่งตาย
เป็นหมีขั้วโลกจริงปะเนี่ย
จริง เป็นหมีขั้วโลก800,000
ไม่ธรรมดา นี่คือไข่ฟาแบเช่ตั้งแต่ปี19 something นี่แหละฉันบอกอยากได้สามีก็ไปหามาให้ก็ประมูลมาเบาๆอ่ะ
ประมูลมาหรอขอจับหน่อยสิ
ใช่ ได้เลยระวังด้วยนะเพราะว่าตัวนี้ประมูลมาแพง
โอ้ ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ
25 ล้านได้
อุยตายแล้ว
ดูไปเบาๆนะอย่าทำแรงเบาๆนะอย่าทำแรง
ไข่อะไรนะ
ไข่ฟาแบเช่อะ
มันจิ้มฟันได้ด้วยหรอไข่อันเนี้ย
มันเป็นคอลเลกชันใหม่อะยูไม่รู้หรอก
เก็บไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวสามีว่าเอา